บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์โดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง เข้ามาแทรกแซงจักรวาล และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะว่า ในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์ หรือเป็นเทพอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครองหรือศักดิเทพสรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้น โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐมเป็นผู้แรก ที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง เพราะว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นธำรงในพระองค์ และโดยพระองค์ ให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลกหรือในสวรรค์ พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพด้วยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักดาราศาสตร์ชื่อดังผู้ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าได้เขียนไว้ว่าการตีความข้อเท็จจริงตามสามัญสำนึกแสดงให้เห็นว่า มีผู้ทรงปัญญายิ่งยวดได้เข้ามาแทรกแซงสสารและพลังงาน องค์ประกอบทางเคมีและสิ่งมีชีวิตต่างๆคุณผู้ฟังครับ ในสายตาของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ มีหลักฐานที่แสดงว่ามีบางอย่างได้ออกแบบทุกสิ่งที่เรามองเห็นในจักรวาลเขาเสริมว่า ไม่มีพลังหรืออำนาจอันไร้ที่มาในธรรมชาติ คุณผู้ฟังครับพูดอีกในหนึ่งก็คือ ทุกสิ่งที่เรามองเห็นดูเหมือนจะถูกวางแผนโดยใครสักคน แต่กระนั้นนักดาราศาสตร์คนนี้ก็ยังคง ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ สามพัน ปีที่แล้ว ชายผู้ที่มีสติปัญญาอีกคนหนึ่งมองไปบนท้องฟ้าและก็ได้ข้อสรุปที่ต่างออกไป ซึ่งได้บันทึกกล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา นี่คือข้อสงสัยของดาวิด คุณผู้ฟังครับแต่พระเจ้ายังทรงห่วงใยเราอย่างสุดซึ้งนะครับจักรวาลแสดงให้เราเห็นถึงผู้ออกแบบเป็นผู้ทรงพระปัญญายิ่งยวด ที่สร้างความคิดให้กับเรา และเป็นผู้สร้างความคิดให้กับเรา และให้เราอยู่ในโลกเพื่อใคร่ครวญถึงพระราชกิจของพระองค์ นะครับเรารู้จักพระเจ้าได้ผ่านทางพระเยซูและก็สรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง นะครับเปาโลบันทึกไว้ว่า พระคริสต์ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่ในแผ่นดินโลก แท้ที่จริงแล้วจักรวาลได้ถูกแทรกแซงอัตลักษณ์ขององค์ผู้ออกแบบที่ทรงพระปัญญานี้ จะถูกค้นพบได้โดยทุกคนที่เต็มใจจะค้นหา และมีความเชื่อความศรัทธา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าคุณมองเห็นพระเจ้าในทุกรายละเอียดของชีวิตคุณในทางใดได้บ้าง นะครับและคุณจะถ่อมใจแบ่งปันถึงความมั่นใจในพระเจ้าให้คนที่สงสัยในการดำรงอยู่ของพระองค์ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้จักพระองค์ผ่านทางสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อธิษฐานเผื่อผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อยังไม่ได้เห็นพระองค์และขอทรงโปรดนำคนเหล่านั้นให้มีความเชื่อและเปิดใจได้พบกับพระองค์ด้วย และเพื่อเขาจะได้รู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญแต่เกิดขึ้นมาจากการทรงสร้างขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
สายฝนที่ช่ำละออง ท้องฟ้างามสดใส หมู่มวลดอกไม้ เมื่อมองแล้วใจชื่นบาน ทะเลสีครามสดใส แมกไม้นกในนภา ตะวันที่ขอบฟ้า โอ้ใครนะ ช่างสร้างสรรค์ โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ดวงดาวที่ส่องสกาว พร่างพราวในนภา ดวงจันทร์งดงามตา บนฟ้าฟ้ายามค่ำคืน ลำธารสะอาดใสๆหมู่ปลาที่ว่ายเวียนวน สุขใจเมื่อได้ยน สุขเหลือล้น ในใจฉัน โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ดวงดาวที่ส่องสกาว พร่างพราวในนภา ดวงจันทร์งดงามตา บนฟากฟ้ายามค่ำคืน ลำธารสะอาดใสๆหมู่ปลาที่ว่ายเวียนวน สุขใจเมื่อได้ยน สุขละล้น ในใจฉัน โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์